สวัสดีค่ะ สวัสดีวันแม่นะคะ ขอให้แม่ๆทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ วันนี้วันที่ 12 สิงหาคม 2565 คำพูดจากคนอยู่ทางไกลนะคะ เนาะ ไกลลูก ลูกๆทุกคน แม่รักและก็เป็นห่วงเสมอนะคะ ไม่ว่าจะลูกคนไหนๆ 1 2 3 4 5 ไม่ว่าจะลูก จะเป็นอย่างไร พ่อแม่ก็คอยดูอยู่ตลอดเวลา ถึงแม่จะไม่ได้โทรหา ถึงแม่จะไม่ได้คุยด้วย แต่แม่ก็มองดูอยู่ห่างๆนะคะ เนาะ ยังไงก็ขอฝาก ช่องยูทูป ป้าโมนาพาแซ่บ ส่งสารถึงลูกๆ ส่งข้อความถึงลูกๆ ฝากข้อความถึงลูกๆ แล้วแต่จะคิดเนาะ แม่ที่อยู่ทางไกล ไม่ใช่ว่าไม่รักลูกนะคะ รักลูก แต่บางครั้งลูกบางคน แม่ก็จะคุยเยอะไปหน่อย คุยด้วยเยอะ บางครั้งลูกบางคนก็ไม่ค่อยได้คุยกัน เพราะอะไรทำไมถึงไม่ค่อยได้คุย บางครั้งเราโทรไปแล้วคือหนึ่ง ลูกก็ไม่สะดวกเนาะ ลูกก็ไม่สะดวกคุยกับเรา อันนั้นก็ถือซะว่าเป็นการไม่สะดวก แต่นานๆทีแม่ก็จะโทรหาเนาะ ยังไงยังไงก็ พูดยังไงดี คือก็ยังเป็นห่วงนะคะ ก็ยังเป็นห่วงเนาะ เป็นห่วงอยู่เสมอ ใครจะว่าเรายังไงก็แล้วแต่ แต่ขอให้ลูกเข้าใจ แต่ถ้าลูกคนไหนไม่เข้าใจแม่ หรือว่ายังมีอคติกับแม่ ถ้าได้ยินข้อความของโมนาแล้วก็ พอโมนามาถึงจุดนี้โมนาก็มีความรู้สึกว่า อายุของคนเรา เราไม่รู้พรุ่งนี้ วันมะรืนจะเป็นยังไง ถ้าคุณมีอคติกับแม่คุณ แล้วคุณไม่โทรหาแม่คุณเลย คุณจะเสียใจถ้าวัน หนึ่งวันใดคุณไม่มีแม่ คุณอย่าไปเคาะกะโหลงนะคะ ว่าผมรักแม่ ผมรักแม่ แต่ตอนแม่คุณอยู่ คุณกลับ บอกว่าคุณไม่มีเวลาให้แม่ แต่ เมื่อใด ที่แม่คุณไปแล้ว คุณจะเอาอาหารไปวางไว้ให้เขา3 มื้อ คุณจะไปเคาะกะโหลง แต่คุณก็จะไม่เห็น คุณก็จะไม่เห็นลมหายใจของแม่คุณ คุณจะไม่เห็นหน้าแม่คุณแล้ว วันนี้ถ้าแม่คุณยังมีลมหายใจอยู่ สักครั้งเถอะ ได้โปรด โทรหาแม่คุณบ้าง ทำไมคุณต้องรอให้แต่แม่โทรมาหาคุณ ทำไมคุณไม่โทรไปหาแม่คุณบ้าง คุณไม่คิดถึงแม่เหรอ คุณไม่รักแม่เหรอ แต่แม่ทุกคน รักลูกนะคะ รักลูกจนลูกบางคนที่มีครอบครัวไปแล้วอ่ะ โมนาได้ยินนะ ว่า ลูกของ พี่สาวโมนาเอ่ย เพื่อนโมนาเอ่ยที่รุ่นราวคราวเดียวกัน แล้วเขามีครอบครัวไปแล้วเนาะ เชื่อไหม เขา เล่าให้ฟังว่า พอลูกไปมีครอบครัวแล้ว เหมือนลูก เหมือนลูกจากเขาไปเลย เหมือนลูกไม่ หือไม่อือกับแม่เนาะ แต่ก็ จะบอกว่าลูกเขารักเมียเขาแต่ ไอ้ดีไหมมันก็ดีนะคะ เพราะว่ายังไงยังไงเขาเป็นครอบครัวเดียวกันเขาก็ต้องรักกันน่ะเนาะ แต่การรักกันของคุณเราก็คนเป็นแม่ก็ยินดีด้วย แต่ก็อยากให้ลูกอ่ะ ลูก ถ้าแม่ยังมีลมหายใจอยู่โทรหาแม่เธอบ้างนะ ฝากข้อความไปถึงด้วยเนาะคนที่มีครอบครัวไปแล้วอ่ะ โทรหาแม่บ้าง ไม่ว่าจะฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชาย ไม่ว่าจะลูกสาวหรือลูกชายเนาะ แม่ก็แค่อยาก สักอาทิตย์หนึ่งโทรหาแม่หน่อยเนาะ ไม่ต้องโทรทุกวันก็ได้ค่ะ โทรหาแม่หน่อยวันเสาร์อาทิตย์หรือสักช่วงเวลาหนึ่งเจียดเวลาให้แม่ โทรหาแม่ต้องเจียดเวลา แต่เพียงแต่ว่าเราก็ไม่รู้จะพูดคำไหนเนาะ แต่ คือแบ่งเวลาแบ่งเวลาให้แม่บ้างนะคะ เนาะ โมนาอยู่ไกลบางทีโมนาก็รู้อยู่หรอกว่าลูกๆอันนี้กลับมาเรื่องของโมนา ก็รู้อยู่หรอกว่าลูกก็มีภารกิจหน้าที่ของแต่ละคน แต่โมนาก็ ค่อนข้างจะโทรหาลูกสม่ำเสมออยู่ โทรเยอะด้วยโทรมากไปด้วยโมนาบางทีอะ ส่วนตัวของโมนา นิดๆหน่อยๆก็โทรไปหาบางทีเมื่อวานนี้ก็ยังคุยกับลูกคนเล็ก 2-3 คำ <laughs> เป็นยังไงมั่งลูกคือโทรไปนี่เป็นยังไงบ้างลูก กินข้าวหรือยังกินกับอะไรใครซื้อให้ กิจวัตรโมนาจะถามลูกก็ประมาณนี้เพราะว่า คือ เขาพอเขาอายุป่านนี้แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเขาเริ่มดูแลตัวเองได้แล้วโมนาก็ไม่ค่อยจะ อะไรมากเนาะ แต่ก็จะคอยกำชับอยู่เสมอมีอะไรเล่าได้มีอะไรคุยได้ไม่ว่าจะลูกเราหรือว่าหลานๆก็มีทั้งหลานสาวและหลานชายก็จะบอก มีอะไรคุยได้ ทุกอย่าง ยกเว้นยืมเงิน <laughs> เพราะว่ายืมเงินแล้วไม่ค่อยจะได้คืน เมียฝรั่งก็ไม่ใช่ว่าจะรวยจนประเภทว่ายืมแล้วไม่ได้คืน เมียฝรั่งก็ทำงานนะคะโปรดเข้าใจเนาะ เอาพูดไปแล้วก็บ่นไปอีกแล้วโอเคค่ะสรุปดีกว่า จบดีกว่า ขอให้คุณแม่ๆทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีกินมีใช้ตลอดไป ขอให้แม่ๆทุกคนที่คนไหนแม่คนไหน แต่โมนาไม่ค่อยได้เจอแม่คนไหนที่เมาสำเร็จเกเร คือเมามากมายในรุ่นของโมนาที่โมนาคบหาสมาคมด้วยนะคะ <coughs> โมนาไม่เจอแม่คนไหนที่เมาเนาะ ก็คือถ้าเมาก็คืออยากจะบอกว่าเพลาๆหน่อย สมัยนี้ยุคนี้เศรษฐกิจไม่ดี กินให้น้อยๆลงเพื่อสุขภาพของตัวเอง ถ้าคุณยังคิดว่าคุณอยากมีลมหายใจอยู่เนาะ สมัยนี้โรคภัยไข้เจ็บก็เยอะ ถ้าคุณมัวแต่ดื่มเยอะอะไรเยอะ สุขภาพร่างกายคุณไม่แข็งแรงเนาะ ก็สรุปอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอให้แม่ๆมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีกินมีใช้ตลอดไป จากคนไทยในต่างแดน ฝากถึงลูกๆทุกคน ยังไงพ่อแม่ก็รักพวกหนูๆนะคะเนาะ อย่าทอดทิ้งแม่ อย่าทอดทิ้งพ่อนะคะ ยังไงก็คิดถึงท่านบ้าง สัปดาห์ละครั้งก็ยังดีนะคะ สวัสดีค่ะ สุขสันต์วันแม่ค่ะ